ดวงชะตาฟ้าลิขิตชีวิตชาวราศีสิงห์ช่วงระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ชีวิตของคุณจะเป็นเช่นไรบ้าง เรามารับชมรับฟังกันเลยค่ะ การงานของชาวราศีสิงห์ช่วงนี้อยู่งานเยอะงานเพียบมากนะ เป็นงานที่คุณต้องแก้ปัญหาจุกจิกจู้จี้กวนใจ แล้วก็เป็นงานที่เร่งด้วยนะคะ คุณไม่ทำไม่ได้ แล้วทุกอย่างจะสำเร็จได้ที่ตัวคุณเอง ก็คือคุณก็ต้องลงมือทำเองด้วยนะคะ ถึงจะประสบความสำเร็จ ล้วนแต่เป็นงานที่ต้องรีบเคลียร์ งานที่ต้องเร่ง แล้วก็เป็นงานเก่าที่ค้างมานานแล้วเนี่ย คุณก็ต้องรีบจัดการให้เรียบร้อยด้วยนะคะ และช่วงนี้ถ้าคุณต้องชี้แจงอะไร ก็เปรียบเสมือนเป็นการเถียง หรือเป็นการแก้ตัวนั่นเอง ช่วงนี้แนะนำว่าให้พูดน้อยๆหน่อย และก็ลงมือทำให้มากนะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ อดทนสักหน่อยนะ สำหรับชาวราศีสิงห์ หรือท่านใดที่ต้องการอยากจะลาออก หรือเบื่องานมากเลย ก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจอะไรในตอนนี้นะคะ ให้เลยสงกรานต์ไปแล้วทุกอย่างมองว่ามันก็จะดีกว่าเดิม ท่านใดที่เป็นเจ้าของกิจการช่วงนี้ลูกค้าก็อาจจะดูแล้วเงียบๆไปนะคะ หรือว่าหายไปก็ไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวพอสักเลยสงกรานต์ไปแล้ว ก็จะกลับเข้าสู่สถานการณ์ที่ดีขึ้น ลูกค้าก็จะวนกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่ง ยกเว้นว่าท่านนั้นทำเกี่ยวกับเรื่องการส่งออก หรือว่าลูกค้าอยู่ไกล อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะคะ และก็ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องโลกออนไลน์นะคะ หรือทำงานเกี่ยวกับเรื่องต่างประเทศนะคะ เป็นองค์กรต่างประเทศเนี่ย ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะคะด้านความรักของชาวราศีสิงห์ช่วงนี้สำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว คนที่มีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้สนใจในเรื่องของคนรักสักเท่าไหร่ หรือไม่ค่อยมีเวลาให้ ก็แนะนำว่าให้พากันไปท่องเที่ยวบ้างนะคะ ช่วงระหว่างสงกรานต์เนี้ยเป็นการเสริมดวงชะตานะ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่เบื่อหน่ายกันมากไปกว่านี้ สำหรับคนโสด ความรักของชาวราศีสิงห์คนโสดช่วงนี้ คนที่เข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยอาจจะไม่ดีเพอร์เฟกต์หรือไม่ได้ดั่งใจคุณสักเท่าไหร่ คือมันเป็นช่วงเวลาที่ความรักของคุณมันยังไม่ได้สมหวังยังไม่ได้ราบรื่น ก็แนะนำว่าให้เลยประมาณเดือนมิถุนาจะดีกว่านะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความรักชาวราศีสิงห์ช่วงนั้นความรักของคุณก็ด้านการเงินรายได้ของคุณก็มีเข้ามาเยอะ แต่ว่ารายจ่ายก็เยอะด้วยนะคะ ส่วนมากจะหมดไปเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางนะ ไม่ว่าจะเดินทางใกล้หรือไกล รวมถึงภาษีสังคม นะ แล้วก็ซื้อของให้กับคนที่คุณรักด้วย ช่วงนี้ก็ค่อยๆใช้จ่ายไปนะคะ แต่ว่าอย่าห่วงเลยนะ รายได้ของคุณก็มีโอกาสเข้ามาเรื่อยๆ แต่มันก็จ่ายเรื่อยเรื่อยๆด้วยเช่นกัน ในด้านสุขภาพของชาวราศีสิงห์ ช่วงนี้เกี่ยวกับเรื่องเส้นเอ็น การปวดเมื่อย เอ่อ ตามเนื้อตามตัวนะคะ อันนี้ก็คือโรคที่คุณจะเป็นอยู่อันเนื่องมาจากความเครียดจากการทำงานของคุณก็ได้ หรือบางคนอาจจะนอนคอ คอตกหมอนนะคะ คอเคล็ด ที่พูดมาเบื้องต้นเนี่ยก็จะเป็นภาพรวมของชาวราศีสิงห์ที่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ แต่ว่าชีวิตคนเราก็จะมีความแตกต่างอันเนื่องมาจากวันเกิดนะคะ ท่านใดที่เกิดวันอาทิตย์ แล้วเป็นชาวราศีสิงห์เนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีการเดินทางไกลค่อนข้างสูงนะคะ แต่ว่าก็ขอให้เดินทางด้วยความระมัดระวังนะ อย่าใจร้อนในการเดินทางในการขับรถ เพราะว่ามองว่าตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนใจร้อนพอสมควรนะคะ ชาวราศีสิงห์ที่เกิดวันอาทิตย์ การขับรถขับลาเนี่ยอย่าเร็วแล้วก็อย่าใจร้อน อย่าหงุดหงิดง่าย ท่านที่เกิดวันจันทร์ชาวราศีสิงห์ ก็จะเป็นคนที่ขี้ระแวงหน่อยนะคะ ขี้หึงขี้หวง หรือทำอะไรเนี่ยคิดเยอะคิดมากนะ ในช่วงนี้ก็อย่าไปคิดอะไรมากมาย อะไรที่ปล่อยวางได้ก็วางนะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันอังคารและเป็นชาวราศีสิงห์นะคะ ช่วงนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนด้วยนะคะ แล้วก็สุขภาพที่เด่นมากก็คือเกี่ยวกับเรื่องกล้ามเนื้อเส้นเอ็นต่างๆนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเจ็บปวดได้ง่าย แล้วก็ดูแล้วคุณงานเยอะงานยุ่งมากเลยนะคะ ก็อย่าใจร้อนด้วยนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์ที่เกิดวันอังคาร ต่อไปนะคะ ราศีสิงห์ที่เกิดวันพุธ คุณมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการที่จะต่อสัญญิงสัญญาหรืองานเยอะเกี่ยวกับเรื่องเอกสารมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะต่อสัญญาอะไรก็ตาม ช่วงนี้ ถ้ายังไม่รีบมากหรือ มองว่ามันยังมีปัญหามีอะไรที่ติดขัดอยู่คุณก็เลื่อนไปก่อนหลังสงกรานต์ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งก็ดีนะคะ สำหรับท่านใดที่เกิดวันพฤหัส วันพฤหัสนี้ก็จะโชคดีหน่อยนะคะ ก็คือผู้ใหญ่ก็จะให้ความเมตตาแล้วก็สนับสนุนในเรื่องของการงานนะคะ มากเป็นพิเศษนะ แต่ก็แนะนำว่าช่วงนี้ให้หมั่นทำบุญด้วยนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์ที่เกิดวันพฤหัสค่ะ แล้วก็ให้ไปเที่ยวต่างประเทศบ้างก็ดีนะคะ ในช่วงของ สงกรานต์นี้หรือบางคนบอกว่าไม่ไปต่างประเทศก็ไปวัดไปวาก็ได้หรือเดินทางไกลในประเทศเราก็ได้เช่นกันนะคะ ต่อไปนะคะ ท่านที่เกิดวันศุกร์และเป็นคนเกิดราศีสิงห์ด้วยนะคะ จะเน้นหนักไปที่ ติดเพื่อนติดฝูงนะคะ ก็คือมีเพื่อนเยอะนั่นเอง ก็อย่ามัวหลงเที่ยวมากเกินไปนะคะสำหรับชาวราศีราศีสิงห์แล้วเป็นคนเกิดวันศุกร์นะคะ แล้วก็เรื่องของความรักเนี่ยก็ให้เบาๆหน่อยนะคะ อย่าไปหมกมุ่นมันมากจนเกินไปนะ มันก็ไม่ค่อยดีนะ เพราะว่าช่วงนี้เรื่องความรักของคุณเนี่ย ดวงชะตายังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ ต่อไปค่ะ ท่านที่เกิดวันเสาร์และเป็นคนเกิด ราศีสิงห์นะคะ ก็จะมีความตึงเครียดค่อนข้างสูงเลยนะ งานที่สะสมมานานแล้วเนี่ย ที่มันค้างคาเนี่ยค้างค้างอยู่นะคะ คุณก็พยายามรีบเคลียร์ด้วยนะคะ ให้มันเสร็จลุล่วงไปนะ แล้วก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องไมเกรนจะถามหา เพราะฉะนั้นอย่าไปเครียดมากไม่ดีนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ที่เป็นคนเกิดวันเสาร์นะคะ แล้วก็เรื่องเท้ากระดูกของคุณนะ ปากฟันนะคะ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนเนี่ย ก็เป็นคนที่เก่งนะ เอ่อ เป็นคนที่รอบรู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เอาตัวรอดได้ดีมากนะคะ ก็คุณก็จะรู้ทางหนีทีไล่ คุณก็เป็นคนรู้ดีทุกอย่างแหละว่าอะไรดีอะไรไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ดูแลตัวเองด้วยนะคะในช่วงนี้ เอาละค่ะ เป็นการทำนาย ที่ผ่านมาก็คือชาวราศีสิงห์จบไปแล้วนะคะ ท่านใดที่ อยากจะดูราศีอื่นก็ติดตามอาจารย์ไว้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วย แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะมาทำคลิปใหม่ๆ ให้ชมค่ะ